มาที่ความคืบหน้าของงานมหกรรมความบันเทิงฉลองครบ สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่อง สาม กันบ้างนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์นั่นคือขบวนพาเหรดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็ได้ผู้จัดเวอร์วังอลังการดาวล้านดวงพี่ไก่วรายุทธนะคะ
อืม
มาเป็นผู้ดูแลค่ะ และก็ได้เริ่ม fitting กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยคอนเซปต์ของคอนเอ่อของพาเหรดในครั้งนี้ค่ะ ก็จะเป็นดวงดาวทั้ง สิบสอง ดวงที่มามอบความสุขให้โลกมนุษย์นะคะขนพระนางชื่อดังกว่า แปดสิบ คนมาเป็นตัวแทนดวงดาวแต่ละดวงค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมแต่ละชุดทั้ง แปดสิบ คนนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แม้จะอยู่ในขบวนดวงดาวเดียวกัน ความคืบหน้าการตัดชุดของเหล่านักแสดงที่จะมาอยู่ในขบวนพาเหรดนี้ก็เริ่มมา fitting ลองความพอดีของชุดกันแล้วค่ะ ก่อนที่พี่ไก่เนี่ยจะไปตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้อลังการนะคะ โดยเมื่อวานก็เป็นคิวของขบวนพระอาทิตย์ค่ะ น้องพริมพริมา น้องเดียนาฟรีโป้ก็มาลองชุดสีแดงเพลิงแบบนี้นะคะ แต่ที่อลังการที่สุดก็ต้องเป็นของคนนี้ค่ะ พี่แอนทองประสมนะคะ คอนเซปต์ก็คือลูกสาวพระอาทิตย์ค่ะ
โอ้โฮ
อลังการสมกับเป็นลูกสาวพระอาทิตย์จริงๆนะคะ นี่ยังต้องไปปักเพิ่มเติมอีกนะคะ
ค่ะ
ว่าจะไม่กลบหน้าดาราให้เปลี่ยนนะคะ แต่เราจะเพิ่มให้เห็นว่าความสวยมีอยู่ทุกอนูค่ะ คือแอนเชื่อไหมพี่จะทำให้สนามราชมังคลาดูเล็กกว่าชุดเรา
นี่
นี่ละ
พอหันหน้าตรงทุกคนต้องออกไป มันมันไม่ได้อ่ะ มันต้องยืนคนเดียวอ่ะมันต้องยืนคนเดียวอ่ะ
ต้องยืนคนเดียว ห้องแต่งตัวให้เธอคนเดียวเลยค่ะ
ใช่
ให้คนเดียวเลยค่ะ คนหนึ่งครึ่งห้องค่ะ
อยากให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันนะคะ ก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ก็รับรองปีนี้แซ่บค่ะ พี่ไก่เขาจัดแซ่บมากค่ะ
เห็นว่าเตรียมชุดไว้ให้สำหรับขบวนพาเหรดอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับวันงานจริงเพราะอย่างที่เห็นชุดใหญ่มากอลังการมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ ที่ให้ชมกันต้องไปติดตามความอลังการในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ เห็นของหนุ่มๆเห็นว่าก็ว้าวแน่นอนนะคะ
เหรอคะ?
ชุดอาจจะไม่เยอะ เพราะอาจจะไม่ให้ใส่เสื้อ
อ๋อ นี่ไง ดูอเล็กซ์สิ คะ
ของผู้หญิงนี่จัดเต็มมาแต่ของผู้ชายนี่ไม่ให้ใส่ค่ะ
ของผู้หญิงนี่ปิดหมดเลยใช่ไหม? <laughs>